สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ นะวันนี้เรามาเก็บภาพน้องโมเสสกันไว้ก่อนนะครับว่า สวยแค่ไหนนะครับ นี่ใบเขาก็จะลายนะ เหมือนแก้วสีนะครับ เอามาเรียงต่อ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 กัน แล้วก็อันนี้คือมันแน่นมากอะ่ะ นี่นี่ใบอ่อนนะครับ ให้ดูใบนี่นะโมเสส ผมกำลังจะแยกกอ ผมมาถ่ายเก็บไว้ก่อน ใบมันเริ่มแบบหนาแน่นนะดูติดโรคด้วยหรือเปล่าเนี่ย คือมันแออัดเกินไปอะครับ ตอนไปซื้อมาเขาบอกว่ามันควรจะแยกกอได้แล้ว เขายังไม่ได้แยก มันมันแยกได้สี่ห้ากอเลย มันจะได้แตกเยอะๆสวยๆ แต่ฟอร์มคือถ้าปล่อยอย่างเงี้ยฟอร์มมันก็สวย แต่มันแน่นเกิน เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าแยกสักพักปุ๊บมันแตกกอปึ๊บๆๆเลยเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะสวยกว่านี้นะ อันนี้เราก็จะมาเก็บภาพไว้นะ สวยๆ ดูใบแก่ดูใบแก่ สีดูสีดิ เนี่ย ผมเห็นครั้งแรกผมถูกใจมากเลย ผมบอกให้นะ นี่ โอ้โห แน่นอนแน่นอน ชอบมากชอบมาก อันนี้ใบอ่อนเพิ่งออกมายังไม่สีเสืออะไรยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะแต่ถ้ามันแก่ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยคือเนี่ยนะฮะนี่คือเป็นแบบนี้เลยเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่านะเอกลักษณ์ธรรมชาติจริงๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะ เนี่ยยอดนะ สวยไหมเพื่อนนะเพื่อนว่าสวยไหมผมว่าสวยอ่ะ ตามร้านก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ อันนี้ไปได้มาที่คลองสิบห้าครับไปไปตามหาต้นไม้นะสองสามอย่าง ที่อื่นไม่มีไปคลองสิบห้าก็ไม่ได้เหมือนกัน และได้ต้นนี้มาแทน นี่เราก็มาเก็บภาพกันต่อนะครับ กับซูเรียนนะฮะระยะเวลามาอยู่กับเราก็เดือนกว่าแล้วนะครับ เดือนจะสองเดือนแล้วล่ะนะแล้วก็หลอดใหม่ก็แตกมาใหญ่แล้วนะครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องร้องไห้อีกเพราะว่าถ้าสังเกตนะครับหมุนใบเก่าครับ ฝนมาโดนลมหักไปแล้วนะฮะแต่น่าจะเป็นใบเกือบใบแรกอะผมว่าเดี๋ยวผมดูโคนก่อนนะ น่าจะเป็นใบแรกเลย นะกาบกาบแรกๆเลยครับน่าจะเป็นกาบแรกๆเลย นะ แล้วก็ ลูกไม้นะครับ ลูกไม้สามต้น ก็ยังอยู่ในกระถางที่เดิมจากที่ผมเคยบอกว่าผมจะแยกเขา ระยะเวลาผ่านไปก็ จะสองเดือนแล้วนะครับก็ เหมือนเดิม <laughs> ต้องบอกเลยว่าเหมือนเดิม นี่ใบเขาเดี๋ยวมาเก็บภาพไว้ก่อน ดูดิหลังจากมาฉีดไอ้มาฉีดยา กันเพี้ยไปแล้วนะเพี้ยมันลง นะเพี้ยมันลง ก็ก็ปล่อยยาวมาเลยครับ แล้วก็แทบไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะครับซูเรียนเนี่ยคือก็เป็นตระกูล Alocasia เหมือนกันนะครับ นะใบจะเป็นเหมือนลูกศรนะครับแฉก นะฮะ เอาก้านจะลายนะครับก้านจะเหมือนพวก พญาจงอางหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนพวกสไตล์พวก ม้าลายนะ ชื่อภาษาอังกฤษเดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาบอกกันอีกทีเนาะ <laughs> โหเยอะมากช่วงนี้จำไม่ได้เลยมันเยอะจริง นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกฮะผมมือใหม่ไม้ใบก็ ค่อยๆเก็บสะสมไปนะฮะตัวไหนเอื้อมถึงได้ก็ก็เก็บไว้นะครับบางตัวก็ไม่ได้ซื้อตามเทรนอย่างต้นนี้ไม่ได้ซื้อตามเทรนอะไรเขาหรอกแต่ว่าคือเราเห็นแล้วก็เราเห็นใบเห็นสไตล์ เราก็ชอบนะครับชอบใบเขา ถ้าเลี้ยงกลางแดดใบตั้งๆฟอร์มน่าจะสวยอยู่ครับ อันนี้ใบเขาจะงอๆเขาเริ่มหาแสงแล้วอย่างใบนี้มันก็งอมาฝั่งนี้แล้วเนี่ย เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวก็สำหรับเก็บภาพไปซูเลียน เก็บภาพแล้วก็บันทึกไว้นะครับก็คือ อย่างที่บอกของผมมันจะเป็นแนว story เนาะ นะบวกกับการลงมือทำอะไรก็อาจจะเอาประสบการณ์ที่ได้ที่เจอมามาแชร์กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะวันนี้เราก็จะมา เก็บภาพนะครับบันทึกภาพไว้สำหรับเจ้า ฟิโลแลนดอนนะครับ หูช้างด่างนั่นเองนะครับก็คือเป็นเป็นตระกูลฟิโลเนาะไม่ใช่พวก Alocasia นะครับ Alocasia มันก็จะมี Alocasia หูช้างนะครับส่วน ตัวนี้นะฮะตัวนี้มันก็ จะเป็นเขาเรียกว่า ฟิโลหูช้างด่างนะครับตัวนี้เป็นด่างเหลืองนะครับ นี่ ก็มาเก็บภาพไว้นะฮะตอนผมได้มาใหม่ๆเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูน่าจะมีประมาณสี่ใบหนึ่งหลอดนะ แต่มาอยู่กับผมก็คือผมได้เพิ่มมาอีกประมาณ สองใบละ นะฮะระยะเวลา เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนครับผม อยู่ในกระถางสิบห้านิ้ว นี่ นะครับ ลายเขาก็จะเป็นลายสไตล์หินอ่อนนะครับ รู้สึกว่าช่วงที่เป็น ใบแรกๆนะเดี๋ยวให้ดูใบแรกๆคือต้นเนี่ยจะไม่ค่อยลายจะไม่ค่อยกัดลายเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ช่วงแรกๆนะครับ ใบเขาจะ มีลายแต่ว่ามีสีเขียวเยอะนะครับถามว่ามันก็ ดีส่วนหนึ่งนะถ้าไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะถ้าเราปลูกเพราะว่าสีเขียวเยอะ คลอโรฟิลใบเขาก็จะเยอะนะครับต้นไม้มันก็จะเจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นใบใบน่าจะเป็นใบหลังๆมาใบเริ่มใหญ่แล้ว นะฮะ แล้วก็ตอนมาอยู่กับผมเนี่ยคือรู้สึกจะเป็นเดี๋ยวดูก้านก่อน เดี๋ยวดูก้านก่อนน่าจะเป็นใบนี้ ก้านนี้ นะฮะอยู่กับผมนี่สามใบนะ คิดว่าสามใบแล้วใบนี้แล้วก็ใบนี้ นะก็คือ ใบนี้เริ่มโอ้ไม่ใช่อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่น่าจะเป็นใบนี้ ใบนี้คือลายมาดีละ ลายมาดี นะครับแล้วก็เขาน่าจะปรับสภาพอากาศ แล้วก็มาลายนี้ตัวนี้โอ้โหดูครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ เริ่มโหดแล้วครับเริ่มแยกสีค่อนข้างชัดเจนแล้วครับ นะให้ดูนี้ นี่อันนี้ยังเป็นใบอ่อนอยู่นะ เดี๋ยวเมื่อไหร่เขากัดสีผมว่าใบนี้ฮ่าฮ่าฮ่าต้องบอกว่า ลายเทพๆแน่ๆนะครับ แล้วก็ มีอีก หนึ่งหลอด กำลังโผล่มาอืม อ่ะก็เดี๋ยว มาเก็บภาพไว้ก่อนนะครับสำหรับเจ้า ฟิโรหูช้างนะครับของบ้านสวน Wasanadee เนาะ ก็จะประมาณนี้ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอันไหนที่เรา เก็บได้เราก็เก็บอันไหนที่เราเอื้อมไม่ถึงก็ดูเขาไปนะครับเพราะตอนนี้ราคาไม้ใบราคาโอ้แรงมากครับ พุ่งแรงจริงๆต้นนี้นะมาเก็บข้อมูลไว้นะครับจากกับเจ้า Alocasia นะครับ คูเปียนะฮะ Red Secret ได้รับมาสามวันแล้วแต่ผมได้ต้นใหญ่มานะ นี่นะครับแล้วก็ใบอ่อนก็ แดงกันเลยทีเดียว นะยังอยู่ใน กระถางเดิมสีขาวประมาณสัก น่าจะห้านิ้วครับ แล้วก็ อีกใบหนึ่งครับเหลืองแล้ว นะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพัฒนาการของต้นนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะโดยส่วนตัวตัวนี้ชอบก็คือมันเหมือนเราย้อนยุคไป จูราสสิกพาร์ค นะครับตระกูลพวก Alocasia นะสไตล์นี้ นะ เดี๋ยวเก็บภาพไว้เท่านี้ก่อนเนาะว่าเดี๋ยวมาดูความเป็นไปว่าเจ้าต้นเนี้ยมันจะเป็นอย่างไรบ้าง โดยส่วนตัวชอบครับก็เลย ซื้อมานะครับ การซื้อผมก็ซื้อมาจากกลุ่ม Alocasia นะ มันจะมีกลุ่ม Alocasia แล้วก็โคโลคาเซีย ก็จะอยู่ในกลุ่มนั้นแหละนะ อันนี้ก็ใบเหลืองแล้วอ่ะ น่าจะทิ้งใบแล้วล่ะตัวเนี้ย เพราะว่าค่อนข้างเลี้ยงยากเหมือนกันกับตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ Silver Dragon Alocasia เหมือนกัน อันนี้ก็ชอบใบ นะใบออก silver silver ขาวๆนะฮะ ก็คือเป็นแนวย้อนยุคเหมือนกัน นะฮะ เขาว่าเลี้ยง เอาใจยากเหมือนกัน ก็ต้องมาลองดูกันครับ ก็คือเนาะอย่างที่เคยกล่าวไปเราเป็นมือใหม่นะครับสำหรับไม้ใบ ก็ค่อยๆสะสมแล้วก็ถ้าได้ประสบการณ์เจอเจอประสบการณ์เจออะไรดีๆนะครับ หรือว่าเจอปัญหาอะไร เจอข้อมูลอะไรดีๆ หรือวิธีแก้ไขปัญหาอะไรยังไงก็เดี๋ยว เอามาแชร์กันนะ ก็สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ อันนี้ก็ซินูเอต้าของผมนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนกระถางมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนตอนที่ช่วงเวลานะครับ ออกหลอดนะ ออกหลอดพอดีนะฮะ แล้วก็ใบ ใบมันเป็นหลอดขึ้นมา ใบตอนนั้นน่าจะมีสักสี่ห้าใบเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู นะครับ แล้วเขาก็ช็อกไปเลยครับ ไข่มีสิบสามใบ เอาออกมาหก เหลืออีกเจ็ดในนี้ แล้วใบมันก็ค่อยๆร่วงไปเรื่อยๆนะ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ นี่วันนี้เราก็จะเก็บภาพเจ้าซานาดูเรา นะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายภาพเขาเลยอะนะ ไม่ค่อยได้รับความสนใจหรือยังไงไม่รู้ แต่ว่าเขาอยู่ตรงนี้เขาโอเคมากเลยครับ ใบแตกก้านอะไรแบบสวยงามเป็นกอสวยงามดีจังเลยอะอยู่ตรงเนี้ย อาจจะเป็นด้วยเขาว่าเขาเป็นไม้เขียวด้วยครับ แล้วก็โดนแดดตรงนี้แรงด้วยเลยดู นะครับ อยู่กับผองเพื่อนเขานะครับ ที่เป็นแก้วสารพัดนึกบัวโขดนะครับ ตรงจุดนี้ นะฮะ แก้วสารพัดนึกก้านชมพูนะครับ แล้วก็ตัวนี้โดนไล่เล่นเป็นทั้งสองตัวเลย นะแล้วก็มี ยึกยียึกยี เอ่อไอ้ยึกยีนั่นอะไรวะ แก้วมังกรเหลือง เอกวาดอร์เพาะเมล็ดหนึ่งปีผ่านไปได้เท่านั้นแหละ นะครับปลูกแบบมันไม่ค่อยได้ตั้งใจปลูกยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็บัวโขดนี่อ่ะเดี๋ยวเก็บภาพเขาไว้ก่อนไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม สำหรับเจ้าซานาดู แตกยอดใหม่มาแล้ว แล้วนะครับ แก้วสารพัดนึกเรานะฮะ ก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางสักที จนใบเขาใหญ่โตมโหระทึกแล้ว นะครับก็ มาถ่ายไว้ก่อนเนาะ เอ้ย ยังไง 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 เวลา ยังไง ยังไง อันนี้ก็ใบเยอะแล้วครับ โดนแดด สรุปบัวโขดนะครับ แต่โดนแดดใบจะเยอะนะฮะ แล้วก็เขียวครับ มีแตกเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วว่าดูดิ ห้อยระยะเป็นบอนไซละตอนนี้ ผมต้องเอาออกมาเงี้ย มันอยู่ในถาด นี่ นี่ ดูดูฟอร์ม ดูฟอร์ม ฟอร์มเขาซะก่อน สวยนะ สวยเลย สวยเลย เก็บภาพไว้เท่านี้ก่อนนะครับ